หนิงเชื่อว่าความกังวลของคุณแม่เนี่ยในสังคมยุคปัจจุบันเนี่ยมีความกังวลที่ค่อนข้างสูงมากในเรื่องของการเลี้ยงลูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการแข่งขันที่เดี๋ยวนี้ต้องยอมรับว่าการแข่งขันเนี่ยค่อนข้างสูงมาก รวมถึงโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่มีอยู่รอบตัวเราใน สองสาม ปีนี้โรคสารพัดโรคเนี่ยมาเยอะแยะมาก ถ้าลูกป่วยไม่สบายก็ต้องขาดเรียนเรียนไม่ทันในช่วงบางคนเนี่ยต้องไปเรียนออนไลน์ เรียนออนไลน์สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสมาธิสายตาก็จะบงบงไปนิดนึงสายตาต้องโฟกัสอยู่กับจอคอมพิวเตอร์ตลอดสายตาก็จะมีความเสื่อมก่อนวัยเพราะลูกเราเนี่ยต้องใช้สายตากับคอมพิวเตอร์เยอะ ดังนั้นเนี่ยนะหนิงจะบอกให้เลยว่าตัวช่วยตัวหนึ่งที่ดีมากๆที่หนิงจะพูดตลอดเวลาเลยนะคะว่าสิ่งสำคัญถ้ารักลูกเนี่ยอย่าให้ลูกเนี่ยขาด DHA เพราะ DHA ตัวนี้เนี่ยนอกจากที่หลายๆคนรู้อยู่แล้วว่า DHA เป็นตัวหนึ่งเนี่ยนะคะที่ช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างเซลล์สมองพัฒนาการทางสมองของเด็กเนี่ยให้มีสมาธิที่ดีมีพัฒนาการที่ดีได้ DHA ยังช่วยในเรื่องของระบบประสาทตาจอประสาทตานะคะให้ประสาทตาของเด็กเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นยิ่งโดยเฉพาะกับเด็กยุคใหม่ที่อยู่ในยุคออนไลน์แบบนี้เนี่ยที่จะต้องอยู่กับโทรศัพท์อยู่กับมือถืออยู่กับคอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยตัวนี้จึงเป็นตัวช่วยหนึ่งที่ จำเป็นอย่างยิ่งมากๆหรือไม่ต้องเป็นเด็กในวัยทำงานอย่างพวกเราความเครียดสะสมตอนนี้เยอะมากความเครียดมันนำพามาซึ่งโรคซึมเศร้าอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วดังนั้น DHA สำหรับคนวัยทำงานก็ช่วยได้หรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่เดี๋ยวนี้เนี่ยผู้ใหญ่ผู้อาวุโสโรคสมองเสื่อมโรคอัลไซเมอร์เกิดขึ้นเยอะมากในยุคปัจจุบัน DHA ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยเสริมสร้างผู้ใหญ่เนี่ยให้พัฒนาการทางสมองของผู้ใหญ่เนี่ยยังมีพัฒนาการของเขาเนี่ยที่ดีที่คงที่ไม่ทำให้เกิดสมองเสื่อมหรือเกิดอัลไซเมอร์ก่อนวัยอันควรนะคะดังนั้นการเลือก DHA ในท้องตลาดทุกวันนี้เนี่ยบอกเลยว่า DHA ในท้องตลาดมีเยอะแยะมากมายแต่ถ้าเราจะเลือกเนี่ยเราจะเลือกจากอะไรเราจะต้องเลือกจากโรงงานการผลิตที่เราไว้ใจได้หนิงเลือกของ Auswell Life หนิงเลือกของ Auswell Life โอเคห้า สี่ สาม สองหนิงเลือกของ Auswell Life Algal Oil DHA ตัวนี้เพราะอะไรตัวนี้หนิงศึกษามาตั้งแต่นิรินยังอยู่ในท้องใช้มานานมากจนตอนนี้นิรินจะอายุสิบขวบ DHA ก็ไม่ให้ขาดเด็ดขาดตัวนี้เนี่ยเขามีโรงงานมาตรฐานการผลิตแบบโรงงานยานะคะถ้าการใช้โรงงานมาตรฐานการผลิตแบบโรงงานยาเนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยมีทั้งอย.ไทยอย.ออสเตรเลียนะคะคนที่แพ้ถั่วแพ้อาหารทะเลนะคะก็สามารถที่จะรับประทานได้มีแม้กระทั่งฮาลาลด้วยนะคะมีเอกสารยืนยันพิสูจน์ความชัดเจนมีการวิจัยมาอย่างชัดเจนซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวหนึ่งที่ปลอดภัยมากๆซึ่งวันนี้เนี่ย เอาพุ่งตรงนะตั้งแต่หนิงออกมาพูดแล้วก็รณรงค์ให้หลายๆคนเนี่ยมีการใช้ DHA ในวัยเด็กในวัยทำงานและในวัยผู้สูงอายุตลาด DHA ในเมืองไทยก็กว้างมากขึ้นก็คือจะมี DHA มากมายในท้องตลาดแต่หนิงกล้าพูดได้ว่าณวันนี้ DHA ของ Auswelllife Algal Oil DHA เนี่ยนะคะก็ยังเป็น DHA ที่มีคุณภาพสูงสุดมีโดสของ DHA สูงสุดในท้องตลาดดังนั้นถ้ามั่นใจนะคะแล้วก็รักลูกอยากให้ลูกฉลาดนะคะอย่าให้ขาด DHA ค่ะ